มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้าน จะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากฝันกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินแลมทาง โบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง เพราะความรู้ตามกับดวง ติดตามทามทวงหนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ท้าให้ถอย แต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้วัน ความฝันและคำสัญญา ก่อนตัดใจลาบ้านเราวันนั้น ความหมายไม่เคยแปรผัน ยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้างยอดพี่น้องยอด <laughs> ไงแล้วก่อย <laughs> นะ Hello my friend on the world, how are you today? I'm fine นะจ๊ะ I'm fine, thank you very much. Nice to meet you, my friend. Thank you for come enjoy watching my video. When you come, not forget the comment นะฮะ for good นะฮะ and like นะฮะ and bell for me and for you <laughs> นะจ๊ะ What you eat? What you แดกอัญญา today นะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะคนตลกอาจจะมีวาจาไม่สุภาพก็ทนทนฟังไปหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเพื่อให้พี่น้องขำขันนะฮะโอเคนะจ๊ะ <coughs> วันนี้ก็มากินของหวานพี่น้องเมีย คนเมียนี่ต้องกินของหวานฮะบางที เราเหนื่อยจากการทำงานนะฮะพอเราได้กินของหวานมันก็ชื่นใจนะพี่น้องนะอย่างเช่นแตงโมอะไรก็ได้นะฮะนะฮะ มันจะรู้สึกกระหายแล้วก็อยากแบบนั้นนะฮะโอเคนะจ๊ะใครบอกมึงกูบอกตัวเองพี่น้อง <laughs> ว่าการของอัญญาเป็นเช่นนั้นนะจ๊ะวันนี้อัญญาก็มากิน บวชมันบวชนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะมันบวชไม่ใช่อัญญาบวชนะจ๊ะ <laughs> จ้ะโอเคจ้ะ วันนี้กินมันบวชพี่น้องนะฮะว่าเป็นอัญญาบวชนะฮะผู้ใดบวชกับบ่รู้นะฮะ Potato นะฮะ my friend นะฮะ in Thailand say มันเทศนะฮะนะฮะคอมันเทศนะจ๊ะโอเค my friend นะฮะ in Thailand speak นะฮะ มันเทศนะฮะ in ยุโรปก็ ยังฮะ in Italy patata นะฮะนะฮะ English potato โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ พูดถูกพูดผิดพี่น้องก็คิดเอาเองนะจ๊ะโอเคไปดู นั่นแหละ ไปหาดูชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษนะพี่น้องนะ potato นะคะ เมืองไทยก็มันเทศนะคะI make with coconut นะฮะ coconut milk นะฮะ and sugar นะฮะ and put นั่นเห็นบ่เกลือนะ <laughs> เกลือว่านะซอสนะคะนะคะซอสนะคะ inside นะคะ มันก็จะ sweet little bit นะฮะแล้วก็เค็มหน่อยนะคะพี่น้องเค็มหวานๆแล้วแต่รสชาติของพี่น้องทำนะคะอัญญาไม่ทำให้รู้เพราะรู้ว่าพี่น้องเมืองไทยแล้วก็พี่น้องทุกคนทำเก่งแล้วนะคะ แต่มากินเป็นเพื่อนกันเฉยๆ <laughs> นะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเค จัดไปนะจ๊ะมาแล้วอย่าลืมนะฮะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะจ๊ะNot forget the comment นะ my friend นะeat enjoy eating นะจ๊ะ นี่พี่น้อง อัญญาชอบทำเบลเลอร์นะจ๊ะชิ้นใหญ่ๆนะจ๊ะ <laughs> คอยมักตักกินนะพี่น้องคอยเลยบ่มากันตอนน้อยๆนะฮะ คอยมักตอนใหญ่ๆนะฮะ ขอบคุณพี่น้องทุกช่องแรงใจนะจ๊ะชีวิตก็เหมือนดังละครอย่างว่าจ๊ะชีวิตเหมือนดังละคร ชีวิตเหมือนดังละครเราจะเล่าเป็นตอนให้ฟังสักนิด ฟังแล้วพี่น้องอย่าคิดจะเล่าชีวิตอัญญาให้ฟังแค่ชีวิตกูก็ไปไม่รอดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ <laughs> พี่น้องบอกนะจ๊ะชีวิตใครชีวิตมันดูแลกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะดูแลรักษาสุขภาพนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ คนจนคนรวยไม่ช้าก็มวยมรณาคนดีคนบ้าไม่ช้าทุกคนก็ตาย ตายเน่าเหม็นเอาไปไม่ได้สักอย่าง ใครอยากจะจนนะทุกคนก็อยากจะรวยนะจ๊ะ กินดีกว่า <laughs> นะจ๊ะไม่แต่งหน้าเลยพี่น้องนะตอนเช้าช่างมันเถอะนะจ๊ะ <laughs> นี่ช่างมันนะจ๊ะช่างมันบวชนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะโอเค กิน enjoy อ่ะ give you one and one for me โอเค อันยาเมกอร่อยมากๆนะฮะ yummy yummy นะฮะโอ้ย <laughs> หมอพี่น้องมานะฮะMy friend กัมพูเดียนะจ๊ะ my friend อินเดีย มาเลเซีย อินโดนีเซียนะฮะ อิสราเอล โมร็อกโก สลามเมริกุมเมกุมสลามนะฮะ England ฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน เยอรมนีนะ come enjoy eating โอเค แซ่บบ่มีคำบรรยาย เบี้ยดีว่าพี่น้อง ก็ มามวนๆพอให้พี่น้องหัวขวัญนะฮะพอมีความสุขนะฮะไม่ต้องคิดมากเอ้ยไม่ต้องคิดมากเออเอ้ยติดอ่าง เขาจะเพชรคลิปด่ามาน้ำเขาอยู่พี่น้อง มันคอยดังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันไหนกันนั่นละนะฮะ ถ้าข่อยดราม่ามาเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ตลกตลกตัวเวลาข่อยดราม่า <laughs> ใครหัวขวัญหมดมือนะจ๊ะหัวอันยาหัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะชีวิตเจ้าของนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดบ้านปะ Yummy yummy my friend นะฮะ Try to make นะฮะ Potato Patata นะจ๊ะ มันเทศสายอิตาลีเรียก patata Patata Thailand uno buono นะจ๊ะ <laughs> แปลว่าอย่างไรจ๊ะ กับมันเทศเมียงไทยแซ่บ number one นะฮะ ไปละ อยู่โดดละเดี๋ยวพี่น้องเบียร์ เดี๋ยวมาหลังสิมาด่ามาฟังด้วยพี่น้องเด้อ คอยเฮ็ดคลิปดราม่าต่อไป ดราม่ายังอีกดราม่าชีวิตข่อยอะพี่น้องดีป่ะดีป่ะ ถ้าผู้ใดอยากฟัง คอมเมนต์ไว้ด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวข่อยสิว่าให้ฟังนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องSee you in clip See you in clip my friend thank you for come watching enjoy นะคะ ขอบคุณ FC นะคะข้างนอกและข้างในช่องนะคะ ที่ให้กำลังใจคนตลกนะคะขอบคุณมากๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ บ๊ายบาย see you in clip นะคะ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน See you my friend นะคะโอเค bye.